سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย
يا الله على محمد رسول الله.
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم.
น้ำมันพืชมรกตไลท์ น้ำพริกอาริยา ท่านผู้ชมคะ พิซซ่าญี่ปุ่นหรือเรียกว่าโอโคโนมิยากิ เป็นเมนูที่คุ้นหูคุ้นตาเราเป็นอย่างดีนะคะ เมื่อเราเข้ามาทานร้านอาหารของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นที่นิยมกันมากที่ประเทศญี่ปุ่น เมนูนี้จริงๆแล้วดูเหมือนยาก แต่ก็ง่ายกว่าที่เราคิดไว้เลย ลองทำพิซซ่าญี่ปุ่นแบบโฮมเมดกันดูนะคะ วัตถุดิบของพิซซ่าญี่ปุ่น โอโคโนมิยากิ สำหรับหนึ่งจานเนี่ยตัดแบ่งได้สี่ชิ้นนะคะ ใช้เวลาทำประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ร้อย กรัม ไข่ไก่ สอง ฟอง น้ำนะคะ หนึ่งร้อย กรัม เบคอนไก่หรือเนื้อ สาม ชิ้น เนื้อกุ้ง สี่ ตัว ผักกะหล่ำปลีหั่นฝอย ร้อย กรัม แครอทหั่นฝอย ห้าสิบ กรัม ซอสทงคัตสึ มายองเนส แล้วก็ปลาอบแห้งค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีกระทะเท่านั้นเองค่ะ วิธีทำเริ่มเลยนะคะ ก็เริ่มจากนำแป้งสาลีนะคะ น้ำนะคะ หนึ่งร้อย กรัม
Has come and gone,
ตีให้เข้ากันจนแป้งละ
Eid has gone upon us.
ลายน้ำหมด ไม่เป็นเม็ดนะ
Thank you, Allah, for this blessed day.
คะ
It's a time of happiness, a time of joy. Thank you, Allah, for this blessed day.
แล้วก็ไข่ไก่ ใส่อ่างผสมตีให้เข้ากัน
All over the world, under the big blue sky, Muslims unite to worship Allah. It's a time of
จากนั้นให้นำกะหล่ำปลีและแครอทใส่ลงในอ่างแป้งที่ผสมไว้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจนทั่วนะคะ แล้วเสร็จจากนั้นนะคะ ให้นำกระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันรอจนร้อนนะคะ
remembering Allah,
จึงใส่แป้งกับผักที่ผสมลงไปทอด ความหนานี่ใส่เพิ่มได้ตามต้องการเลยค่ะ ถ้าหนามากก็ใช้เวลาทอดนานนิดนึง แล้วก็นำเบคอนไก่และกุ้งมาวางเรียงให้ทั่วแผ่นแป้ง รอจนแป้งด้านล่างสุก แล้วก็กลับอีกด้านลงไปทอดต่อ จนเบคอนไก่และกุ้งสุกทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นนำด้านบนของเบคอนไก่ขึ้น แล้วก็ทาด้วยซอสทงคัตสึให้ทั่วๆ แล้วก็บีบมายองเนสลงไป โรยปลาอบแห้งให้ทั่วแผ่น ถ้ามีสาหร่ายโรยเพิ่มลงไปอีกได้ให้ดูน่าทานพร้อมกันก็ยิ่งดี นะคะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม โอโคโนมิยากิ หรือพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ เมนูของทานเล่นยอดนิยมของหลายๆคนที่สำคัญนะคะ รสชาติอร่อยแล้วก็ได้สารอาหารครบถ้วนด้วยค่ะ เพราะว่าพิซซ่าญี่ปุ่นมีทั้งผักแป้งเนื้อสัตว์ เรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลยนะคะ เวลาในช่วงครัวฮาลาลวันนี้หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าตีสี่ครึ่งถึงตีห้าค่ะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
Families are gathered.